อ้าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พวกเราทีมงาน ToyotaBuzz นะฮะจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรนะครับ โดยตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ด้านหน้าบูธของ Toyota นะครับ จุดเด่นของบูธนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยฮะหลังผมนะ Modellista ซึ่งเป็นชุดแต่งนะครับที่ออกแบบดีไซน์ออกมาให้เข้าคู่กับ Toyota Camry นะครับมี Toyota Fortuner แล้วก็เจ้าตัว Toyota Corolla Cross ด้วยก็ถัดไปทางด้านโซนนั้นนะฮะจุดเด่นที่มาเลยนะก็คือเจ้าตัว Toyota Toyota Corolla Cross นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งแบบ จี อาร์ Sport บอกเลยว่าสวยงามมาก ซึ่งรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลย เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะ เรื่องของดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดูสวยงามมากๆ รวมถึงออปชันเองนะครับ ก็แบบ All Speed ด้วย นั่นหมายความว่าออปชันที่เป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยถึงจุดหยุดนิ่งเลย น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าทดลองขับได้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เนมนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เนมขายเป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหม
วันนี้ก็เป็นรอบลูกค้าให้ความสนใจรถยนต์หลากหลายรุ่น เพราะว่าในงานเรามีรถรถใหม่เปิดตัวเยอะ ตัวที่ลูกค้าอยากเห็นหรือมีชุดแต่งมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Modellista ตัว จี อาร์ หรือ จี อาร์ Corolla Cross จี อาร์ ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้ด้วย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าบัสมีหมด
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันเลยนะฮะ ไปเลย ขอบคุณมากนะครับพี่เนม โอ้ภายในเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าสวยงามมากจริงๆนะครับ มีการตกแต่งของ จี อาร์ นะ เขียน จี อาร์ เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดนะครับ ตัวกุญแจเองหรือว่าแม้แต่พรมเองก็ตาม รถนะครับไม่ไม่ได้มีแค่บูธโตโยต้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันดีกว่าว่าบูธอื่นๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ Great Wall Motor นะครับที่ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยไม่กี่ปีนะฮะก็รู้สึกว่าบูธเขาเนี่ยคนเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับโอรานะฮะที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะฮะแล้วก็ตรงนั้นนะฮะก็จะมีในส่วนของนะฮะที่เป็น เอส ยู วี นะฮะซึ่งตัวนั้นนะก็เป็นไฟฟ้าล้วนเหมือนกัน เอช หก นะซึ่งแรงบิดแรงม้าเนี่ยก็ค่อนข้างดี แล้วก็มีความน่าสนใจแล้วก็คนได้รับความนิยมจากคนไทยค่อนข้างเยอะมากเลย ด้านหน้าของผมนี่เป็น Mercedes-Benz นะครับ คนเยอะมากนะ บอกเลย น่าจะมีรุ่นที่สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้สวยมาก เป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะ รุ่น อี คิว เอส นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ใช้พลังงานไฟฟ้ารุ่นหนึ่ง เราไปดูภายในงานกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปหานะ คนคุยด้วยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับพี่อันนี้
เอ่อชื่อใหม่ค่ะ
อ่าคุณใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าคุณใหม่เป็นเซลล์ของ เอ เอ็ม จี อันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะครับว่า
ใช่ค่ะ
เอ เอ็ม จี อะไรยังไงบ้างในบูธนี้
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะทาง Mercedes เอ เอ็ม จี ของเรานะคะ เปิดตัว เอ เอ็ม จี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะคะ เป็นตัว facelift ตัวใหม่เลยนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเลยค่ะ
โอ้ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเลยเหรอแรงมาก
ใช่เหยียบเหยียบนิดนึงถึงชลบุรีเลย
ถึงชลบุรีเหรอครับ
<laughs>
อ่าคุณใหม่ก็คือเป็นเซลล์ที่ประจำที่นี่ใช่ไหมฮะโอ้นี้ผมเมื่อกี้ผมถือไมค์ครับมือสั่นเลยอะ
ใช่ ทำไมอะคะ
ครับ คุณใหม่สวยมากครับ
อ๋อ ขนาดนั้นเลย <laughs>
ได้ครับผมอยากเป็นคนใหม่ของคุณได้ไหม
โอ้ขนาดนั้นโอเคค่ะ
โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับเอาละครับ ตอนนี้นะฮะผมก็อยู่หน้าบูธของ เอ็ม จี นะฮะก็บอกเลยว่า เอ็ม จี บูธ เอ็ม จี นะครับก็จะมีตัวนะฮะที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือ เอช เอส นะเวอร์ชัน เอช เอส พี เอช อี วี แล้วก็ตัว เอ็ม จี ห้า ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยต้องถือว่าไม่แรงเลยนะ แต่เรื่องของดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดูสวยงามมาก ๆ เลยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรเนาะโอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าบูธนะฮะตัว Honda นะก็มีไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็คือตัว เอช อาร์ วี นะฮะก็เป็น E เอช อี วี นะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ ที่อื่นต่อ เดี๋ยวเรามาดูบูธ Mazda กันดีกว่า สีแดงสดใสนะฮะก็บอกเลยว่าสีของเขาเนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเจ้าตัวนะครับ Mazda สามเนี่ยก็จะเป็นคู่แข่งนะครับของตัวนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่า C segment นะฮะก็คือ Toyota Altis นั่นเองนะ C segment เดียวกันนะครับ ส่วน ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับก็จะเป็นคู่แข่งของเจ้าตัว Toyota Corolla Cross นะ เดี๋ยวเราไปทักทายพริตตี้ของทาง Mazda กันดีกว่านะฮะ ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อขนุนค่ะ
แนะนำนิด อ๋อ น้องขนุนนะครับ
ชื่อมิ้นค่ะ
อ๋อ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ อันนี้เปิดตัวมาเท่าไหร่ครับ สองวันนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเชิญมาดูรถที่บูธได้นะคะ
อ๋อ อ่าเอ่อได้เลยครับเนี่ย มาดูได้เลยนะ มีน้องขนุนนะครับ กับน้องอะไรนะ
ใช่ค่ะมิ้นค่ะ
น้องมินนะครับน่ารักทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ อยู่ถึงวันที่สิบสองเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ อ่าแล้วภายในงานนะครับก็ไม่ได้มีแค่รถยนต์เท่านั้นนะครับ เรายังมีมอเตอร์ไซค์นะครับ มีรถเก่าด้วย แล้วก็มีเรือด้วยนะ เรามาชมกันดีกว่าครับนี่เดี๋ยวไล่กันไปเลยนะ ดีไซน์ออกมาได้ดูสวยงามมากๆนะครับ อันนี้เป็นบูธของ Harley Davidson นะก็คือเป็นแบรนด์ของบริษัทอเมริกานั่นเองนะครับก็เราได้พริตตี้สาวสวย สาม คนนะครับนะเดี๋ยวจาก Triumph นะครับ เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์กันนะว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะครับอ่าคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวค่ะ สวัสดีค่ะ ซูพรีมค่ะ
สวัสดีค่ะ บูบีค่ะ
โอ้พริตตี้ ของค่ายนี้นี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆทุกคนเลยนะครับ ที่นี่มอเตอร์ไซค์คันไหนเด่นๆบ้างครับ เป็นไฮไลท์บ้าง
เป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะคะ ที่เราเปิดตัวมาค่ะ
อ๋อ
ปีนี้ นอกจากนั้นนะคะจะมีพริตตี้สาวสวย
เอาจริงนะผมแทบไม่ได้มองมอเตอร์ไซค์เลยอะผมมองแต่มองแต่พี่ๆน้องๆเขา
ดูอ้ำอ้ำมึงอึ้งนะคะวันนี้ เลิกลากเลิกลาก
เขินเขินนะครับเขินเขินนะได้ครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็พาคุณลูกค้าหรือว่าท่านคุณผู้ชมนะครับ เดินดูภายในงานไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธของทาง Toyota เองนะครับหรือว่าแบรนด์ต่างๆก็ตามบอกเลยว่าสวยทั้งรถสวยทั้งคนงานนี้นะครับ Motor Expo นี้มีตั้งแต่วันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สิบสองธันวาคมก็ไม่อยากให้คุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะครับพลาดโอกาสที่จะมาชมรถตัวเป็นๆนะฮะงั้นเดี๋ยวผมขอไปดูรถต่อนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ